สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC พี่พี่ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีแล้วสวัสดีอีกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาพี่วาสนา family นะครับ เช้านี้ก็เช่นเดิมเช่นเคยครับแม่ๆครับ มาหาอาหารไว้ให้สองสาวนะครับ เป็นหน้าที่ประจำของควานช้างนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ทุกๆวันนะครับ นี่คืออาหารหลักของน้องช้างครับแม่ๆครับ แล้วก็ต้นสับปะรดนะครับ แม่ควาน แม่ควานครับ สู้ สวยๆครับสวยๆนะครับ เป็น กิจวัตรประจำวันนะครับของควานช้างนะครับ วันไหนถ้าได้มากนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นก็ไม่เกี่ยวอีกนะครับ ก็ไม่เกี่ยวอีกนะครับ ก็จะมีต้นสับปะรดให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าวันไหนตอนเช้าไม่ค่อยมีครับ ตอนเย็นก็ต้องไปหาอีกนะครับ เพราะว่าน้องช้างกินวันหนึ่งก็เยอะครับ เชือกหนึ่ง200 กิโลนะครับ ต่อ1วันนะฮะ ก็ใกล้จะพอแล้วครับแม่ๆครับ วันนี้ได้เครื่องทุ่นแรงมาด้วยนะครับ ว่าต้องเอาไปข้างนอกนู่นนะฮะไปนู่นนะครับ หลังคาเขียวๆนะฮะ ขอบคุณแม่แม่ FC ใจดีพี่พี่ FC ใจบุญทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องนาตยาพี่วาสนานะครับ มาถ่ายทอดวิถีการเลี้ยงช้างนะครับ วิถีควานช้างนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ให้แม่แม่พี่ๆนะครับ ได้ รับชมกันนะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านทุกพื้นที่เลยนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ น้องนาตยาพี่วาสนาและครอบครัวนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆแม่ๆเช่นกันนะครับ สู้ๆครับแม่ๆพี่ๆครับ สู้ๆต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับ ได้เยอะแล้วครับแม่ๆครับ ยังไม่พอเหรอครับ แม่ควาน พอแล้วมั้งครับ อาบน้ำเสร็จก็พาสองสาวนะครับ มาเดินผ่อนคลายนะฮะ วันนี้ได้ทางมะพร้าวด้วยครับแม่ๆครับ ก็เป็นอาหารช้างอีกหนึ่งชนิดหนึ่งอย่างนะครับ ทานทั้งทางมะพร้าวหญ้าต้นสับปะรดต้นกล้วยต้นอ้อยนะฮะ เป็นพืชผักผลไม้นะครับ ช้างก็จะทานได้หลายอย่างครับ ไปแล้วครับพี่วาดนะครับ อิ่มแล้วก็ <laughs> ไปเดินเล่นนะฮะ ไปเดินเล่นกันครับแม่ๆครับออกกำลังกายกันนะครับ ไปลูกไป ไปนาตยาไป อาบน้ำเล่นดินเล่นโคลนนะฮะแล้วก็มาถูเนื้อถูตัวนะฮะ เราจะผ่อนคลายนะครับ ช้างนะฮะ มาลูกมา ไปลูกไปไป มานาตยาเร็วมาลูกมา มามาคนเก่งมาเร็ว นาตยา มาลูกเร็วมา มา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 เร็ว เอาอย่างอีกเอาบอกพร้าวอีก กินลูกมะพร้าวด้วยนะครับ ลูกมะพร้าวก็กินนะฮะ พี่วาดอิ่มครับ อิ่มแล้วครับก็จะประมาณนี้นะฮะ อาบน้ำอาบท่าให้ครับขัดเนื้อขัดตัวเองนะฮะเอาดินใส่หลังนะครับ นี่ครับความสุขของช้างนะครับแม่ๆครับ วิถี ชีวิตนะครับ คนเลี้ยงช้างนะครับ ก็จะไปไหนไม่ค่อยได้นะฮะ ต้องอยู่กับช้างนะครับ เพราะว่าเราต้องดูแลกันและกันนะครับ นาตยามาด้วยลูกมา นี่ลูกน้อง <laughs> ลูกน้องมาด้วยครับน้องบิ๊กซีครับน้องด็อกเด็ก พ่อควานก็จะพามาเดินประจำนะครับ ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นนะครับ นาตยา นาตยา มาเลยลูกมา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  ครับถูเนื้อถูตัวแล้วก็มาเล่นดินอย่างนี้นะครับ นาตยาจ๋า นาตยาจ๋า วันนี้ก็โชคดีนะครับ โชคดีมากๆเลยครับ มี พี่ๆใจดีนะครับ เอาทางมะพร้าวมาให้นะครับพอดีผมขับรถไปเจอพอดีนะครับขับรถไปเจอพอดีนะครับ ก็เลยขอพี่ๆนะครับพี่ก็เลยเอามาลงให้นะครับ มาลงให้สองสาวได้ทานนะฮะ ถ้ามันเยอะมากก็จะแบ่งไปให้พี่น้องชาวช้างบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนมากเขา ช้างที่มีอายุเยอะๆจะไม่ค่อยทานนะครับจะไม่ค่อยทานนะครับทางมะพร้าวนะครับ เพราะว่าจะทำให้ช้างท้องอืดได้นะครับ นาตยาจ๋า ทำอะไรเยอะ กินไม่สนใครเลยครับนาตยาครับ มาลูกมา มาลูกมาเร็ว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 มา ไปลูกไปไป ไปหาพี่วาดไปไปไป ไปไปย่างเล่นไปลูกไป โอ้ เป็นเด็กกินบักพร้าวครับ ไม่กินเนื้อบักพร้าวโอ้สมพ่อละแม่ ดูนะครับดูพี่นาตยากินมะพร้าวครับ ถ้ามะพร้าวอ่อนๆอย่างนี้จะกินทั้งเปลือกเลยนะครับ ถ้ามะพร้าวอ่อนๆเขาจะกินทั้งเปลือกเลยนะครับ พี่วาดไปไหนครับพี่วาด ไปนู่นแล้วครับ นู่นไปแล้วพี่วาสนา กำลังอร่อยครับแม่ๆดูนะครับ มีนวลด้วยครับมีนวลมะพร้าวด้วยครับมีเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับ ยำแหลกๆเด้อคนเก่ง ยำแหลกบ่น้อ มาครับไปถูเนื้อถูตัวแล้วก็มาแล้วครับ ก็จะเป็นไม่ไปไหนนะครับสองสาวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเวลา ไม่ได้ผูกโซ่นะครับ จะอยู่แถวๆกองอาหารนะครับนี่ครับอาหารอยู่ตรงไหนก็จะอยู่แถวๆนั้นนะครับ ไปใส่ลูกถอยถอยถอยลูกถอยไป ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แถวกองอาหารนะครับ หาอะไรเนาะ หาอย่างเนาะ <laughs> พี่ว่าก็จะถูเนื้อถูตัวอย่างเดียวครับ หาแต่ต้นไม้ถูนะครับไป ไปลูกไปไป นาตยามาลูกมามามาไป ไปไปย่างเล่นไปลูกไปไป มาเร็วลูกมามามา มาคนเก่งเร็ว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  หาลูกสับปะรดนะครับ ดูครับพี่วาสนาหาที่ถูนะครับ เป็นช้าง ที่ชอบถูต้นไม้มากครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้น้องนาตยาพี่วาสนา family นะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ